ไม่ว่าจะเหนื่อยเพียงใดโปรดท่องไว้ต้องลงช็อต สวัสดีค่ะ วันนี้พาตื่นแต่เช้า เพื่อบินจากซ่างไห่ไปที่ tsingtao ย้ำว่าเช้ามากเพราะตื่นกันตีสี่ครึ่งจ้า ถึงแล้วชอบบ้านเมืองเขามากเลย ดูเป็นอีกเมืองหนึ่งที่น่าอยู่นะคะ เรามาดูดอกไม้ค่ะ คือดอกไม้ที่นี่สวยมากๆ แล้วก็มีให้เลือกหลากหลายสายพันธุ์เลย ด้วยความที่อากาศบ้านเขาเย็นอะเนาะ ต้นไม้ดอกไม้เขาเลยแบบสวยมากๆเลย ดูแล้วอยากจะซื้อกลับไปที่กรุงเทพนะคะ แต่ไม่ไหว ดอกแปลกๆก็มีอ่ะ แล้วเราก็มาแวะทานข้าว แล้วก็มาเดินเล่นแลนด์มาร์คของ tsingtao นะคะ แล้วก็ได้เหล่าปั่นนะคะ เป็นคนซื้อว่าวให้เด็กๆเล่น อ่ะ อันนี้เฮียจิกของน้องเล่นก็ต้องทำให้มันพันซะหน่อยเป็นพิธี ถ่ายรูป อันนี้จ้างถ่ายรูปนะจ๊ะ ไม่งั้นไม่มา ยังคึกๆกันอยู่ และนี่คือสภาพของผู้เป็นพ่อ แม่ก็ไม่ต่างกันจ้า จบ